เรื่องราวของวันสิ้นโลกหรือว่าวันที่โลกล่มสลายไปแล้ว หรือวันที่ไม่เหลือมนุษยชาติบนโลกแล้ว มันถูกเล่าออกมาเยอะแยะไปหมดครับ ทั้งบนนิยาย บนหนัง บนเกม บนอนิเมะบนการ์ตูนเยอะแยะไปหมด แต่วันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะหยิบมาพูดถึงให้ฟัง เป็นเรื่องราวที่มีจุดเริ่มต้นมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นหรือว่าก็คือมังงะนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุด Girls Last Tour ครับ ชิโตะกับยูริสองสาวที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เพียงไม่กี่อย่างที่ยังมีชีวิตหลงเหลือรอดอยู่บนโลกมนุษย์ที่อารยธรรมเนี่ยล่มสลายไปเรียบร้อยแล้ว เดินทางไปบนรถเคเทนคาร์เพื่อออกตามหาเสบียงหรือว่าสัมภาระต่างๆในการดำรงชีวิตเพื่อให้มีชีวิตรอดไปวันๆบนเศษซากของซากปรักหักพังของอารยธรรมของมนุษย์พร้อมกับการคาดเดาสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ด้วยความรู้ที่ทั้งสองคนมีแค่นั้นครับ
こっちがユーリで、私がチト。
二人合わせて。
成功だってのはもしかして。
ที่ผมบอกว่าสิ่งมีชีวิตแค่ไม่กี่อย่างนี่คือก็มันไม่ใช่มีแค่มนุษย์ไงครับที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ตรงนั้น มันมีเครื่องจักรมีปลา แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ผมมีความรู้สึกว่าน่าจะมีชีวิตจากการ consume พลังงานนิวเคลียร์เพื่อเป็นการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนี้
猫かどうかはわからないけど。
おい猫、お前は猫なのか？
จิโตะจะสามารถอ่านและเขียนได้ แล้วก็มีความรู้ในการซ่อมรถเคเทนคาร์นิดหน่อย หมายความว่าถ้าเกิดว่ารถเคเทนคาร์มันพังอะไรขึ้นมานิดๆหน่อยๆเนี่ยน้องมีเครื่องมือแล้วก็มีความรู้มากพอที่จะสามารถซ่อมได้
やっぱり絶望だ。
นะครับ แล้วก็ไม่ใช้อาวุธไม่เชิงไม่ใช้อาวุธหรอกแต่ว่าน้องไม่ชอบใช้อาวุธ ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นจิโตะในการตัดสินใจว่าเราจะเดินทางไปทางนี้ต่อหรือว่าจะพักที่นี่อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนตัวละครที่2ก็คือยูริครับ
じゃあ半分こ。あ、おい！あっ。
Surprise, motherfucker.
ยูริจะแข็งแรงกว่าจิโตะตัวสูงกว่า แต่ว่าจะมีความรู้น้อยกว่าจิโตะไม่เขียนได้นิดหน่อยเขียนได้แบบน้อยมากๆนะครับ แล้วก็อ่านแทบไม่ได้เลย น้องใช้อาวุธได้ แต่ว่านอกจากนั้นก็กินแล้วก็นอนนะครับ แต่ว่าทั้งคู่ขับรถเคเทนคาร์ได้นะ เกือบทั้งหมดของเรื่องนี้จะค่อนข้างไปทางบทสนทนาที่เยอะมากๆนะครับ เป็นบทสนทนาเป็นการตั้งคำถามของเด็กสาวสองคนที่ไร้เดียงสาอยู่บนโลกที่มันแทบจะไม่มีมนุษย์เหลือละ คือแน่นอนว่าอาหารก็แทบจะไม่เหลือแล้วเหมือนกันนะครับ
あ、うん。
うん。
レーションか。おお、
うげ。
運ぼう。
แต่ด้วยความที่มันมีมุกตลกหรือเรื่องราวบางอย่างหรือว่าในบางครั้งเราก็ไม่เข้าใจการกระทำของตัวละครเลยว่าทำไมถึงตัดสินใจแบบนั้นทำไมถึงทำแบบนั้นอะไรเงี้ยมันทำให้เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะห่างไกลกับคำว่าอันตรายอ่ะซึ่งมันค่อนข้างย้อนแย้งกับธีมดิสโทเปียที่เราคุ้นเคยอย่างเช่นว่าผมยกตัวอย่างแล้วกันว่าในพวกนิยายหรือว่าเกมหรือว่าหนังที่เป็นเรื่องราวของวันสิ้นโลกเนี่ยเรามักจะคุ้นเคยกับเรื่องราวของการดิ้นรนต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดใช่ไหมการแข่งแย่งอาหารการแข่งแย่งสิ่งของเพื่อมีชีวิตอยู่
例えば3人いるのに食料が2人分しかないみたいな時に武器を取って戦うしかなくなるんだよ、きっと。
เรามักจะคุ้นเคยกับเรื่องราวพวกนั้นแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ครับไม่ได้เป็นอย่างนั้นเอาเข้าจริงๆแล้วมันเป็นสถานการณ์ที่เข้าขั้นแย่เลยนะถ้าเรามองตามความเป็นจริงอะเนาะคือถ้าเราคิดดูว่าถ้าเราเหลือมนุษย์อยู่แค่2คนบนโลกใบนี้แค่นั้นเราไม่มีแล้วเราก็ทำได้แค่เดินทางต่อไปเรื่อยๆบนซากปรักหักพังที่เคยเกิดขึ้นของมวลมนุษยชาติคือพวกเขาก็เจอมนุษย์คนอื่นมากเลยครับแต่ว่าการอยู่ท่ามกลางความสิ้นหวังความไม่มีความหมายอะไรในการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปทำไมพวกเขาทำได้แค่เดินทางต่อไปแล้วก็คาดหวังว่าจะคาดเดาสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนั่นเป็นเรื่องเดียวที่พวกเขาทำได้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมด้วยซ้ำคือผมจะยกตัวอย่างเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้องทั้งสองคนเนี่ยก็เดินทางมาถึงสถานที่หนึ่งที่มันมีรูปปั้นเอาไว้เพื่อให้มนุษย์ในยุคอดีตเดินทางมาเพื่อสักการะเพื่อบูชาอะไรแบบนี้ซึ่งเรามองเว็บแรกเราก็อาจจะเข้าใจแหละว่ามันคือวัดใช่ไหมจิโตะเนี่ยก็ลองไปอ่านข้อความที่เขียนเอาไว้บนกำแพงของสถานที่นั้นอ่ะก็เขียนเอาไว้ว่าที่เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่ผู้คนเดินทางมาเพื่อชำระความโศกเศร้าเพื่อให้รู้สึกอุ่นใจมากขึ้นเพื่อให้ความกังวลต่างๆเนี่ยมันหายไปหรือก็คือสร้างคำว่าสวรรค์ขึ้นมาเพื่อให้เราเข้าใจว่าหลังจากที่เราตุยไปแล้วเนี่ยมันจะมีสวรรค์เนี่ยรอเราอยู่ในระหว่างที่กำลังอ่านแล้วก็กำลังพูดคุยกันอยู่เนี่ยไอ้โคมไฟที่จิโตะถือมาเพื่อที่จะเข้ามาในวัดเนี่ยมันก็ดับครับแล้วที่ดับทีเนี้ย ยูริเขาก็รู้สึกว่าคือทางจิโตะเนี่ยเขาก็เห็นยูริเขางงสับสนนะว่าไฟมันดับแล้วแบบเขาก็มองไม่เห็นแล้วก็เรียกหาจิโตะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ตอบไปเพราะว่าเห็นมันก็ตลกดีทีนี้เนี่ยทางยูริเขาก็คิดขึ้นมาได้ว่าอ๋อความตายอ่ะมันเหงาแล้วมันก็มืดแล้วมันก็ไม่มีอะไรเลย แบบเนี้ยมันก็น่ากลัวเนาะถ้าเกิดว่านี่คือความตายมันมีแต่ความมืดความว่างเปล่ามันไม่เหลือใครเลยอะไรเงี้ยแล้วพอไฟไอ้ตรงวัดมันกลับมาติดขึ้นมาทั้งสองคนเขาก็มานั่งกินมื้อกลางวันแล้วก็คุยกันไปว่าเนี่ยไอ้รูปปั้นพวกเนี้ยยูริเขาก็ถามว่าไอ้รูปปั้นพวกเนี้ยมันจะสร้างไว้ทำไมจิโตะเขาบอกว่ารูปปั้นพวกนี้มันคือพระเจ้าเหมือนกับว่าสร้างความเชื่อเพื่อให้ยึดถือในจิตใจแล้วทีนี้ยูริเขาก็พูดต่อว่าเราจะสร้างมาทำไมในเมื่อรูปปั้นพวกนี้มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกินก็ไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะมีปลาที่มันอยู่แบบมันเป็นรูปปั้นจำลองเนาะมันก็มีปลาอยู่อะไรเงี้ยบอกไม่มีประโยชน์มันสร้างมาทำไมจิโตะก็บอกว่าเนี่ยที่ไฟดับเมื่อกี้มันน่ากลัวใช่ไหมล่ะมันมืดมันไม่มีอะไรให้มันไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรให้ยึดเหนี่ยวจิตใจเลยอะไรเงี้ยก็บอกว่ารูปปั้นพวกเนี้ยมันจะช่วยให้สบายใจมากขึ้นช่วยให้ความตายมันดูง่ายมากขึ้นมันดูน่ากลัวน้อยลงแต่ยูริเขาก็แย้งขึ้นมาว่าแต่ที่ไฟดับเมื่อกี้เนี่ยพอคลำไปเจอจี้จังแล้วอะ เขารู้สึกอุ่นใจ มากกว่าการคำไปเจอไอ้รูปปั้นพวกนี้มากกว่านั่นเพราะว่าหรือว่าบางทีจี้จังเป็นเทพเจ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นมุกขำๆในเรื่องแต่ว่าผมมองว่าตรงเนี้ยทั้งสองคนอะต่างเห็นซึ่งกันและกันอะเป็นเทพเจ้าในโลกที่ล่มสลายไปแล้วเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อให้ทั้งสองคนยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้
もしかして？
ちーちゃんが神様なのでは？
ผมคิดว่ามันน่าจะไป relate กับคำที่ว่าถึงโลกจะล่มสลายไปแล้วอะแต่ยังไงเราก็ยังมีกันและกัน คือมันฟังดูเชยนะเว้ยมันฟังดูเชยถ้าเกิดว่าพูดแบบนี้ แต่ว่าใน moment ของอนิเมะใน moment ของมังงะที่ผมอ่านอะผมรู้สึกว่ามันก็เชยนะใน moment แบบนั้นนะ แต่ว่ามันก็เข้ากับธีมของเรื่องนี้เหมือนกันนะ Girls Last Tour เลยเป็นโลกเรื่องราวของโลกดิสโทเปียที่มี mood และโทนที่มันฉีกออกไปจากที่ผมเคยรู้จักเนาะ มันมีอารมณ์ขันที่ไม่ได้ไร้เดียงสา แต่ก็ไม่ได้จิกกัดประชดประชันอย่างตรงไปตรงมาครับ มันไม่ได้มีภาพของโลกดิสโทเปียที่อยู่ในแง่ร้ายขนาดนั้น แต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้มองโลกในแง่ดีมากจนเกินไป
ちーちゃんは高いところに来るとすぐ弱気になるからな。うるさい。死ぬのが怖くて生きられるかよ。
ในขณะเดียวกันนะผมชอบการ์ตูนเรื่องนี้มาก ผมชอบมังงะเรื่องนี้มาก ผมแบบเรื่องนี้คืออันดับหนึ่งในใจผมใช่ปะแต่ในขณะเดียวกันผมก็ไม่ได้อยากแนะนำให้คนรู้จักมันอะเพราะงั้นคลิปนี้ผมแค่อยากจะมาพูดถึงสิ่งที่ผมได้จากการ์ตูนเรื่องนี้ แล้วก็ทำไมผมถึงรักมันมากๆ Girls Last Tour ไม่ใช่เรื่องราวดิสโทเปียที่เล่าเรื่องของการเอาชีวิตรอดของตัวละครที่เหลือรอดอยู่ในยุคหลังโลกล่มสลาย หรือว่าพาเราไปดำดิ่งลึกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นถ้าหากว่าโลกนี้มันสามารถล่มสลายได้จริงๆการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ได้ให้เราแบบนั้นครับ มันอาจจะต้องทิ้งทุกตรรกะที่เราน่าจะคิดออกว่าถ้าโลกล่มสลายแล้วมันจะเป็นยังไงเพื่อดูการ์ตูนเรื่องนี้ให้สนุกหรือว่าให้พอจะ enjoy กับมันได้บ้าง มันจะไม่นำเสนอแนวคิดที่ว่าถ้าเกิดว่าโลกที่เราอยู่เนี่ยโลกที่เราอยู่ณปัจจุบันเนี่ยมันล่มสลายเนี่ยมันจะเป็นยังไง หรือว่าในยุคสุดท้ายของมนุษยชาติจริงๆแล้วอ่ะมันควรจะเป็นยังไง แต่ผมมองว่ามันเป็นการ set up โลกใบหนึ่งขึ้นมาโดยที่ไม่ได้อิงความจริงว่าถ้าโลกล่มสลายมันจะเป็นยังไงคือ Tsukumitzu หรือว่าผู้สร้างเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะนำเสนอเรื่องราวการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นหรือว่าอะไรพวกนั้น แต่ผมคิดว่า Tsukumitzu ต้องการนำเสนอวิธีคิดครับวิธีคิดสำหรับคนที่บางคนอ่ะอาจจะคิดว่าโลกนี้อยู่ในยุคดิสโทเปียมาตั้งนานแล้ว
もっと絶望と仲良くなろうよ。
ポジティブすぎる。
วิธีคิดที่อาจจะมีให้สำหรับคนที่โลกของเขาอะแตกสลายไปตั้งนานแล้ว อาจจะด้วย trauma หรือว่าเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจ หรือว่าโรคอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับสภาวะหรืออารมณ์ของเขาอะคนที่ละทิ้งความหวังไปตั้งนานแล้วว่ามันจะดีขึ้น คนที่ไม่เชื่อแล้วก็ปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงในแนวคิดที่ว่าอนาคตมันจะดีขึ้น หรือว่าพรุ่งนี้มันจะต้องดีขึ้น เขาไม่ได้สนใจว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับเขาแค่ต้องการ วิธีที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปในโลกที่ล่มสลายไปแล้ว Girls Last Tour เป็นงานที่พูดคุยกันได้ถูกคอกับคนดูที่ไม่สามารถไม่มีสิทธิ์หรือแม้กระทั่งคาดหวังในอนาคตของตัวเองอีกแล้วมันมอบความผ่อนคลายกับคนดูครับมันมอบความสนุกให้กับผมแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็มอบคำเตือนที่เคร่งครัดให้ตลอดเวลาด้วยเหมือนกันเราอาจจะพอสังเกตได้บ้างในระหว่างบทสนทนาของจิโตะกับยูริเนาะมันเหมือนกับว่า มันกำลังบอกเราว่า เราควรจะทำอะไรดีในโลกที่แตกสลายไปแล้วเราควรจะเราน่าจะลองทำอะไรดีไม่สัญญานะว่าทำแล้วมันจะคุ้มค่าแต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม อยู่ต่อไปเถอะครับถ้าคุณยังทำได้ ผมว่าก็ประมาณนี้มั้งจะว่ารีวิวก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้มังงะเรื่องนี้ก็ยังออกมาตั้งนานแล้วแล้วก็จริงๆก็ยังมี community ที่ยังคงรักแล้วก็สนับสนุนทั้งผู้สร้างซึคุมิสึนะครับแล้วก็การ์ตูนเรื่องนี้แล้วก็การ์ตูนอีกเรื่องนึงที่ซึคุมิสึเนี่ยได้สร้างออกมาก็คือเรื่องชิเมจิ Simulation ผมเองก็ชอบเรื่องนั้นมากๆก็ได้อ่านแล้วแต่ว่าจริงๆก็ยังอ่านไม่จบหรอกครับแต่ว่าจะพยายามอ่านให้จบเพราะว่ามันไม่มีแปลไทยในส่วนของ Girls Last Tour ถ้าเกิดว่าอยากจะอ่านสำนักพิมพ์เยนเพรสนะครับผมไปหาซื้อหนังสือทั้ง6เล่มได้ที่คิโนคุมิยะที่เซ็นทรัลเวิลด์คือการ์ตูนเรื่องนี้มี6เล่มนะครับส่วนอนิเมะถ้าเกิดว่าใครอยากดูผมแนะนำเป็น Bilibili ดีกว่าทาง Bilibili เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์แท้แล้วก็เป็นภาษาไทยนะครับแต่ว่าถ้าจะดูก็อาจจะต้องเติมพรีเมียมนิดนึงแต่ว่ามีช่องทางในการดูฟรีเหมือนกันแล้วก็ถูกลิขสิทธิ์ด้วยก็คือมูเซ ผมไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะมูเซหรือว่ามิวส์นั่นแหละมูเซเอเชียนะครับก็มีครบทุกตอนเลยแต่ว่าเป็นซับภาษาอังกฤษนะผมว่าก็คงประมาณนี้มั้งผมชอบเรื่องนี้มากๆครับจะพูดว่า เรื่องนี้ช่วยผมผ่านช่วงเวลาที่ยาก ที่สุดมาได้ ก็ได้นะ ผมไม่แนะนำอะครับแต่ผมอยากจะพูดถึง เฉยๆเพราะผมชอบ